สวัสดีครับ ทุกทุกท่าน วันนี้อยู่กับการจัดชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นชุดโปรโมชั่นในรถ กระบะ Chevrolet Colorado นะฮะสิบนิ้วตู้ฟาดครับผม ชุดโปรโมชั่น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ ในชุดก็ที่เราคุ้นเคยนะฮะสำหรับ Chevrolet คันนี้เลือกใช้เป็นสีชมพูขาวครับ แผงประตูครึ่งท่อนนะครับหกหกสี่สี่นะฮะเป็นครึ่งท่อนใหญ่แบบนี้ฮะ มี power นะครับ จากค่าย วี อาร์ Pro ฮะ ตัวตรงกลางสีดำนะครับขับแผงประตูหน้านะครับทั้งชุด ส่วนในกระบะแอมนะครับขับแผงหลังทั้งเซตนะครับ สำรองไฟด้วยคาปาเช่นเคยครับ หนึ่งล้านไมโครฮะ ส่วน power ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งขับซับสิบนิ้วนะฮะ เป็นโครงหล่อแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบสองก้อนครับผม Double Voice หรือ Dual Voice หรือ Voice คู่นั่นเองนะครับ ชมงานใกล้ๆกันหน่อยฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมีการจัดชุด Plug and Play นะฮะผมประกอบงานแบบนี้ให้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับทำการ packing นะฮะตอนนี้มีจองคิวเข้ามาจากประเทศลาวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ packing นะครับ สำหรับรถสี่ประตู D-Max All New นะฮะจองเข้ามาแล้วนะฮะจากประเทศลาวครับเดี๋ยวเราจะทำการ ประกอบงานแบบนี้นะครับปรับจูนเสียงให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงใส่อะคริลิกให้เรียบร้อยเลยนะครับไปถึงก็ลงรถของท่านได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆครับไม่ยากครับ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องทางไกลไม่ได้มาเดี๋ยวต่อไปนี้เราจะจัดชุดแบบนี้แล้วนะครับไม่ต้องเดินทางมาติดตั้งไกลๆก็ได้สามารถไปติดตั้งเองได้เลยนะครับเป็นชุดสำเร็จรูปครับ packing นะครับแล้วส่งให้แบบนี้เลยนะฮะ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือนะครับ ที่ YouTube Studio นะครับหรือ YouTube Channel ได้เลยนะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ ตามป้ายเลยนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะรบกวนทุกท่านเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ